หากเพื่อนๆกำลังมองหาเพจเติมเงิน PUBG Mobile UC ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำ Reload Game นะครับ เติมเร็วเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับผม อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจให้เลือกอย่างมากมาย ซึ่งจะราคาถูกกว่าที่เราเติมปกติอีกแล้วนะครับ วิธีเติมก็ง่ายๆ ก็เพียงแค่ Copy ไอ ดี หรือชื่อของเราส่งไปที่เพจ Facebook Reload Game นะครับ หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ Reload Game ก็ได้เช่นกันนะครับผม ขอฝากบริการเติมเงิน Reload Game เอาไว้ด้วยนะครับผม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Reload เติมไม่อั้นอย่างแน่นอนครับ
เบอร์หนึ่งตั้งที่หนึ่งแล้วล่ะ ต้องตามละเบอร์หนึ่งตามอะไรตามด้วย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
แล้ว
ครับผมพี่อะไร
อ้าว
อะไร
เสียงเด็กที่ไหนเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่นตัวหนูนานะ
หนึ่งครับเบอร์หนึ่งตั้งที่หนึ่งแล้วครับ
เริ่มใครแรงจังโห พายุเข้าอีกแล้ว
เ
<laughs> มีเด็กที่ไหนด้วย
ไม่ใช่ของผมแน่นอนครับ
พายุเข้า
เครื่องบินครับเสียงเสียงเครื่องบินครับเราอยู่บนเครื่องบินเสียงมันก็ดังอ่ะธรรมดา
อืม ครับผม ครับผม
เบอร์หนึ่งเขาคงเสียชีวิตตั้งแต่ดีแต่เอ๋
What
แดดีเจ
อย่างวะ
ดีเจดี
เดียเดียเดีย
เจ เจ
<laughs>
เจ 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 เจ
ยอดนะครับพี่เบอร์สี่พี่แบกด้วยนะครับ
เขาอยากให้ผมเปิดไมค์นะ
ไม่แบกจะทำไม
<laughs>
ใช่แล้วครับ
ไม่แบกจะทำไม
ใครไม่รู้แบตด้วยครับ
<laughs> เด็กที่ไหนวะ
ยอดมากเลยครับพี่เบอร์สี่อะ
เบอร์สี่เหรอ เบอร์สี่
ก็มาดิ
ก็มาดิ
<laughs> ก็มาดิ
<laughs> เด็กมันห้าวจริง
เบอร์สี่ครับพี่เบอร์สี่พี่เบอร์สี่
มันกลัว ไอ้หนึ่งไปแล้ว
พี่
ๆโหกี่
ไม่อยู่
พี่
คนวะเนี่ย
แล้วรันสปีด
เบอร์สี่ชื่ออะไรอะ
<laughs>
ตอนนี้ต้องสปีดรัน
สปีดรัน
พี่เบอร์สี่ชื่ออะไรอ่ะ พี่เบอร์สี่ครับ
บอก
ไม่บอก
คืออะไรก็ได้
พี่เริ่ม
<laughs> โตแล้ว
ขอขอโทษครับพี่
ชื่ออะไรก็ได้โตแล้ว
ขอโทษฮะ
สุดยอดครับคำพูดพี่นี่ได้มากเลยครับ
โอ๊ยพี่ครับผมโดนพี่พี่ต้องช่วยผมนะพี่เบอร์สี่
<laughs>
ช่วย รัน
วงคาสิโนครับ
โอ้เบอร์สี่โดน
ใช่แล้วครับมัน
เลย
แล้ว
มันมัน
พี่เบอร์สี่
ยาว
เบอร์สี่โดน
พี่เบอร์สี่ครับ
ช่วยครับพี่รอแป๊บหนึ่งครับ
แล้ว
พี่เบอร์สี่พี่พี่ผมว่า
คือลง
เราเราจะแพ้แล้วพี่
ลงกันไกลมากอ่ะ
ขอให้ตายคอดูถ้ามัน
เรียบร้อยครับเจอกันล็อบบี้ครับพี่เบอร์
ขอให้ตายคอยดู
นางสารจัด
<laughs> เด็กอีหยังวะเนี่ย
อย่าแกล้งน้อง
<laughs>
ขอโทษครับพี่ ขอขอโทษครับ
ทำไมผมไม่มีของไงเนี่ย ผมวิ่งมาหลายบ้านแล้วเนี่ย
พี่ก็นักเลงอย่างนี้นะผมก็กลัวพี่นะ พี่จิกโกะอ่ะ
จิโก้ก็มา
ผมผม ผม
เฮ้ย คือไม่มีของเลยครับ
อะไรอะไรครับอะไรคือพี่เบอร์ซ่อง
ผมผม
อะไรเนี่ยครับ ไม่มีของนะครับ โอ้โห แล้วคนลงอย่างเยอะ
โหต้องขอโทษพี่เบอร์สองครับพี่
นะครับพี่เบอร์หนึ่งเราไปจากนี่กันเถอะครับ
ไปดีกว่าครับ
ผมต้องขอโทษพี่เบอร์สี่ด้วยเมื่อกี้ช่วยพี่เบอร์สี่ไม่ทัน
<laughs>
ขอ ขอโทษครับพี่ ผมพี่นักเลงโพดอ่ะ
ไปเล่นตึกแถว
เบอร์สี่เป็นนักเลงเหรอเนี่ย
ไม่รู้ครับผมสับตีนแตกแล้วอะตอนเนี้ย
เบอร์สามจะรอดไหมเนี่ยโอ้โห
เจอผมนอกเมืองอะครับ โอ๊ยผมโดนแล้วโอ
นี่คือคน
จบแล
ที่
้ย
้ว
ว่าคนอื่นล้มคนแรกแต่ตัวเองก็ล้มคนที่สอง
พี่เบอร์สี่ครับ ขอ โทษครับพี่
ถูกซ้ำไปที
<laughs> แต่ตัวเองก็ร้องขอชีวิตเหมือนกัน
แล้วก็จะถูกซ้ำอีกทีหนึ่ง
ทำไมพี่
<laughs> เด็กนี่มัน
ขอโทษครับพี่
พูดไม่
ปากร้าย
เบอร์สี่
เพราะเลยครับพี่เบอร์สี่
จริงๆ คนนี้
จะมีเรื่อง
พี่เบอร์สี่ครับ
ใจร้ายแบบนี้อะครับ
พี่อย่าว่าน้องนี่ครับ พี่เบอร์สี่
<laughs>
ก็ตายคนดู
เดี๋ยวก็ตายคอยดู
เนี่ย
พี่เบอร์สี่อย่าว่าน้อง
คำสาปไหมล่ะ
โทษครับพี่
อย่างห้าวเด็ก
ก็ตายอยู่แล้วเหลือแค่นิดเดียว
ก็ตายอยู่แล้วเหลือแค่นิดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าผมเล่นกับพี่ใหม่เลยผมชอบพี่ว่ะผมนั่งดูพี่ดีกว่า
แล้วก็ดูพี่เบอร์สองต่อไป
ครับพี่
<laughs>
เบอร์เบอร์สองจะรอดตามเบอร์สามไหม
พี่เบอร์สี่ว่าไงผมว่างั้น
ก็ต้องตายตามเบอร์สามแน่เลย
พี่เบอร์สี่ว่าไงผมว่างั้นแหละ พี่โหดขนาดนั้น
เอาเหมือนกันแหละอย่าเถียง
อย่าเถียง
โอ้ยขอโทษ
<laughs> อย่าเถียง <laughs> อย่างชอบเลยเด็กคนนี้นี่
พี่เบอร์สี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรก็ได้โตแล้ว
โอ้พี่
<laughs>
ไม่ใช่เรื่องของพี่
พี่บอก พี่พี่บอกน้องหน่อยดิ
ไม่ใช่เรื่องของพี่
พี่บอกน้องหน่อยดิพี่เบอร์สี่
จะทำไมจะปั่นก็เรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของพี่อ่ะ
<laughs> ไอ้มันโหดจังวะ
มันตัวของพี่เหรอ
พี่เบอร์
มันตัวกับพี่เหรอ
มันตัวของพี่เหรอ
พี่เบอร์สี่โหดไป
ฮะ
โอ้ยโหดเกิน
พี่อย่าว่าน้องดิพี่เบอร์สี่
อ๋อเสียงลมเบอร์น้องนี่หว่า เสียงลมน้องเบอร์สี่นะ
ทำไมรหัสเก่าผมเท่กว่าพี่อีก
<laughs>
ใจเย็นครับพี่พี่จะทิ้งผมเหรอพี่เบอร์
ผมขอโทษครับ
ทิ้งเลยพี่เบอร์หนึ่ง
ทิ้งเลยพี่เบอร์หนึ่ง <laughs>
ไปดูหมูหันหันหมูหมูหูหูหัน
หนูนะ ไอ้อย่างวะปูหันหันหมู
หมูหูหูหัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นลูกใจเย็น
ตอนนี้ก็ได้ยิงล้อไปแล้วฝั่งศัตรูแล้วก็มีอีกไหมขอดู
ไม่มีของนะลูก
รอรอ
พี่เบอร์สี่พูดมากอะพี่
เงียบเงียบ
เออขอโทษครับ
<laughs> พี่เบอร์สี่พูดมาก
ผมแย่ใครไม่ได้เลยพี่แม่งโหดจริงเลย
ไปซะ รำคาญ
รำคาญด้วย
ขอโทษครับ
ก็เงียบสิ
ครับพี่ พี่ครับรถรถรถกู้ภัยมารับพี่อะครับพี่พี่เบอร์สี่
เงียบเงียบ
รถกู้ภัยมารับพี่
เดี๋ยวผมตะโกนบอกผมเงียบมาก
เฮ้ยใครมาวะเอ้ยมันตามมาว่ะ
ไม่ได้พูดไม่เข้าหูเจ็บตัวเลย
ชอบ
โอ้โห
ชอบบอกต้องพูด
โอ้โหเบอร์สอง
โหบนเนิน
โอ้ยหนูนาจะไหวไหมเนี่ย โอ้โดนโดนละ
วิ่งกี่ตัว
น่า
โดนไล่เนี่ย
นี่คือตามตามสนองนะ
ดึงก่อนครับ
กับตามสนอง
ที่เบอร์สองต้องตายตามเบอร์
พี่เบอร์หนึ่งดึงก่อนครับ
ไม่ต้องหรอก
ข้างล่าง
ไม่ต้องชอบ
ดูสิ ดูสิ
เล่นน้อยคอยนานเบอร์สี่อะ
มันน่าสงสารมากเลยน่าสงสารมากเลย
<laughs> โอ้ยหนูนาเล่นไม่ได้แล้ว
แต่เขาไม่
มันดันมาแล้วมันดันมาแล้ว
จ้า อย่างงี้เอ้ย
รับมาแล้วครับ
เบอร์หนึ่ง
มาแล้วทำมาแล้วทำมาแล้วล้มไปอ่ะ
เอาก่อนครับ
เบอร์หนึ่งชุบชุบเพื่อนกับมันมาตัวเดียว
เหลือหนึ่งนัดแล้วก็
พูดอะไรวะน้อง
จะทานไหมจะทานไหม โอเคทาน
<laughs> โอเคทัน
โคตรโหดเลยครับพี่
ทานด้วย
ก็โดนเลยครับพี่
ไม่โหดสักนิดเลย
อ๋อครับไม่มีใครสู้พี่เบอร์สี่ได้อยู่แล้วผมรู้
<laughs> ไม่โหดสักนิดเลย ไอเด็กนี่มันคนที่ไหนเนี่ย
ก็เงียบบอกให้เงียบคือเงียบอ่ะ
โอ้โหพี่อคติกับผมอ่ะ พี่เล่นผมเดียวเลยอ่ะ
บอกให้เงียบคือเงียบด้วย
เดี๋ยวจะเล่นทุกคนถ้าทุกคนปากมาก
โอ้ยเดี๋ยวจะเล่นทุกคนถ้าทุกคนปากมาก
ขอโทษพี่
โอ้ยเกินไอเด็กคนนี้ อะไรของมันวะ
ไม่โดนสักนัด
<laughs> ให้โดนสักนัดโอ้ยพูดอย่างนี้กับหนูนาได้ไง
เอ้าทำไมพี่เบอร์สี่พี่พูดอย่างนี้อะครับ
เงียบ
<laughs> เงียบ
จะดู
จะดูด้วย ไอเด็กคนนี้นี่ อยากจะไปหามันที่บ้านซะเหลือเกิน ใครวะ บอทหรือเปล่าบอทหรือเปล่า เขามาครบตี้เลยนะตี้ที่ยิงเพื่อนเรา อ้าวจะมาชาร์จเหรอลูก
ไม่
มีคนมาชาร์จนะมีคนมาชาร์จหน้าหนูนา หนูนาเจ้าไง โอ้โหเพื่อนล่วงอีกแล้ว มาสิครับมาสิครับผมให้หมดเลย มาดี มาดี ก็มาดีเอากระสุนหมดโอ้เดี๋ยว เอส เค เอส
ไม่ไปเก็บ
จะรอดไหมจะรอดไหมหนูนาจะรอดไหมหนูนาจะรอดไหม เอาดิครับจะเจอ เอส เค เอส กับหนูนาเหรอโธ่ เอาเอาเอาเบอร์สองเบอร์สองนี่ขยันล่วงนะฮะ
จะโหดไปไหนครับน่ะ
<laughs>
เงียบเถอะ
เงียบ เฮ้ยเฮ้ยบอท หรือเปล่า
ไม่ครับไม่ได้ยินครับผม
เงียบ
พี่เบอร์หนึ่งพี่เป็นนักแข่งป่ะครับ
ไม่ได้เป็นค่ะ
เงียบ
<laughs> ไอเด็กนี่นี่
อะไรครับผมพี่เบอร์สี่
เงียบ
พี่เป็นผู้ชายผู้หญิงอะครับทำไมพี่ไม่เปิดไมค์
เป็นผู้หญิงสิขอ
เงียบ
เงียบ <laughs> ไอเด็กคนนี้ยังอยู่อีก <laughs> บอกแล้วไงว่าเป็นผู้หญิงไงเป็นผู้ชายได้ยังไงล่ะ
นิดนึงนิดนึงพี่พูดนิดนึงก็ได้ครับอ่ะ
แล้ว ก็ไม่
แล้วก็ไม่เปิด
Get in the car.
หึ นี่นี่ ไม่ยิงอะไร เฮ้ย เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เอ็ม อ๋อเพื่อนเลือดซีดเลยนะฮะ เหลือไม่กี่ตัวนะ หนูนายยังไม่เจอ scope ยี่ดูดิ ใช้ scope หนึ่งอย่างเดียวไม่ได้ scope หนึ่ง red dot หนึ่งเดียวนะฮะ เป็นการ challenge ตัวเองแล้วกันด่านนี้ No scope by Miramar โอ้ my god เพื่อนโอ้หนูนาต้องไปช่วยอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย รอบที่สามแล้วนะนายอ่ะ นายนี่หลายรอบแล้วเนี่ย <laughs> เราเป็นฝ่ายหน่วยพยาบาลเอง ไม่ต้องห่วงหรอก หนูนาจะพาเพลิน จะโดนไหมเนี่ยฮะ
Excellent work.
ลงโจ้งจัดๆเลยนะฮะ
I need cons-
อืมเพื่อนไม่มียาเหรอ เมานี่เมานี่เมาจากหนูนาเอาไปอันนึง
I got supplies.
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วบอกเลย ไหนไหนมันวิ่งมาแล้วนะคะ อือหือ อือหือโอ้มีด้านหลังตรงนี้บนเขา โอ้ตายเถอะ หลายทิศหลายทางซะเหลือเกิน เดี๋ยวหนูนาจะโชว์สเปรย์คู่หนึ่งนะฮะเอ้ย red dot นะฮะคอยดูนะอื้อหือจะร่วงไหม โอ้น็อกเฉยครับผมน็อกเฉย ตัวนะอีกตัวโอ้ไกลจะจัดเลยนะครับประมาณสี่ห้าร้อยเมตรได้โอ้ไม่ตายนะเขา น่าจะชุบกันได้นะฮะจังหวะนั้น
Enemies ahead!
โอ้โหหนูนาบุษาสเปรย์ red dot ระยะอย่างมาอีกตัว ตายไหมโอ้โหน็อกไปดิครับน็อกไปดิครับจะเข้ามาเหรอนี่ทีหนูนานะคะ อือหือ มาดิมาอีกตัวดิมาอีกตัวจะไปไหนจะไปช่วยเพื่อนเหรอจะไปช่วยเพื่อนเหรอจะไปช่วยเพื่อนเหรอไม่รอดนะฮะร่วงอีกน็อกอีกนะฮะ โอ้โห red dot หนูนานี่โหดจริงๆเลยชมตัวเองก็เป็น <laughs> เพื่อนช่วยหนูนามั้งสิขา หนูนายิงอยู่คนเดียวเลยเนี่ย รู้ไหมมันเหนื่อยแค่ไหนเนี่ยทั้งชุบทั้งยิงเนี่ย หืม ตัวเราไม่ช่วยเลย ระเบิดใครน่ะ ใครปาระเบิดว่ะ เฮ้ยโอ้โหมีตรงนี้เหรอ เบอร์สองจัดการมัน เฮ้ยไม่ตายได้อย่างไร ไม่ตายได้อย่างไรโอ้ระเบิดผ่านหน้าว่าเต็มๆเลยเอ้า มันเหมือนโดนยิงนะฮะโดนยิงจากอีกทีมหนึ่งบนเขานะเหมือนจะหมดตี้เลยนะฮะพบผมได้คิวสองตัวเมื่อกี้แล้วที่น็อก ในตัวที่มาด้านหลังตรงนั้นสงสัยโดนเอดับอ๋อนั่นไงโอเคน็อกไปค่ะเป็นไงนะ red dot หนูนาสุดยอดปะคะ ระยะพันเมตรถึงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเดาเอานะฮะ มาดิโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บค่ะบอกเลยจังหวะนี้เจ็บ โอ้โหไอ้ดับปะเนี่ยหรือคาไม่รู้ฟังไม่ทัน ใกล้จะจัด มาดิลงมาสิครับ ลงมาสิครับ ลงมาสิครับตายโซนไปสิครับตายโซนไปสิครับเหลือสองตัวนะครับ อือหือซิกแซกเก่งไอ้นี่มันอือหืออือหือมันหลบแบบดิจิตอลนะฮะหนูนายยิงไม่โดนไม่รอดค่ะบอกเลยเหลือตัวเดียวแล้วค่ะ เอาไงอะเอาไงครับเอาไงครับเอาไงครับเอาไงกินไก่ครับผม <laughs> โอ้ยได้กินไก่ซะงั้นโอ้ กี่คิวเนี่ยโอ้โห โอเคครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับกดแชร์ด้วยนะครับผมกดไลค์เยอะๆด้วยนะอย่าลืมล่ะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ